Two three ครับสวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ อ่า มีตัวถ่างประตูสำหรับรถตู้ แอล เอช หนึ่งหนึ่งสอง นะครับผม แอล เอช หนึ่งสองห้า หรือว่า แอล เอช หนึ่งแปดสี่ ได้หมดนะครับ ถ้าเป็นรหัสของ แอล เอช นะครับผมอ่ะ ประตูถ่างประตูนะครับคันนี้พี่เขาจะใส่ล้อโตแล้วก็ทำเอาไว้แล้วเผื่อเลย เผื่อให้ถ่างประตูนะครับ เปิดปุ๊บก็สไลด์ออกได้เลย เปิด ปิดปุ๊บนุ่มนะฮะเปิด อ่า นุ่มมากอ่ะ ปุ๊บ ปิดจากด้านในนะครับ นะครับสะดวกนอกในนะครับอ่ะ เพื่อนๆมาชมเนื้องานใกล้ๆเลยฮะนี่ นี่ครับ ชุดตะถ่างประตูเป็นผลงานที่จับถอดประกอบเลยนะครับมีการผ่าประตูตรงนี้เป็นปกตินะครับ ขามจะยาวขึ้น ลูกปืนตัวเก่านะเนี่ย ปิดปุ๊บ สะดวกมากนะครับผม ผลงานดีๆของรถตู้หัวจรวดจัดให้ขอบคุณครับ